อีหยัง
เลขเจ้ามันไกลมาแล้วเจ้าบ่มาฟันล่างเจ้าฟันตะบน
มันเกือบ เลข97
จะไปไสมา
มื้อวันที่
นอนหน้า
วันเสาร์นั่นวันที่มาบอกเลข แฟนคลับครับงวดหน้าไหม
โอ้ยขอยมาสวนคักแท้อันมื้อวานนี่ก็บ่มาข้อยละนำหาจนว่า
ฝันได้แต่เงินเหรียญบาท
โอ้คือสวนให้ลูกพี่
ได้อีกมัน ฝันจังครับ
บ่
ซื้อเลข06เราฝันว่าได้ ห้องบอลหรือชี้ย่านเลข07อยู่แล้วมันเตะเขาโหอยู่แล้วเขาเจ้าจะว่าป้าคัน เรียกคนนั้นผิดอยู่แล้วแต้มหนึ่งมันนี่คันมันข่อยมาย่ำปอกย่ำพากันถือเลขดิ
โอ้เจ้าก็บ่มาเนาะข่อยนำหาว่าซั่น
โอ้ ข้าเห็นงานอยู่
โอ
บางทีต้องจักรยานมาเห็นงานไกลวะ
้ เออ ก็ว่าอยู่
จักรยานมึงอยู่ที่ไปเห็นงานอีก
สิไปเฮ็ดงานอีกบ่เนี่ย
เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวได้
อันนี้รถภรรยาเหรอครับเนี่ย
รถอันนี้รถเนี่ยเดี๋ยวหมอขี่มานี่
โอ้
เดี๋ยวสิฟันธงให้งวดสิบมานี่เขาฟันดี
เอา ออกมาให้คุณผู้ชมเห็นหน้าแหน่ได้ตัวใดบ่ได้ตัวใดก็ได้โอ้ยนำหาว่าแม่นนำหา
บ่ได้ แต่ว่าคัน
คนเสียเอาโลด
มันมีรถขี่มาอาจจะถือเลขที่งวดมืองวดนี้
แต่สั่งคักเนาะบัดหน้า นั้น เห็นของผู้ใดกัน
เห็นปะเขาเจ้าเหลียงผมมาเลขผมมีศูนย์ผมว่าบอกว่าเลขมีศูนย์ศูนย์กับศูนย์บนเห็นปะ
เออ
เห็นปะ
เออ ก็สร้างแล้วบ่มาฟันธงให้เนาะ
แต้มเดียว โอ้ยกว่าที่ว่าฟันธง06ปานไหนนั่นบ่นี่แต่ว่าฮอดมือคันรอบสองมามันสิฟันธงครับ
ก็บ่มาฟันมาเฟินให้
เดี๋ยวมือ
แต่สร้างคัก
เอาไหมครับเอาไหม เขาเจ้า พวกเขาเจ้าซื้อเขาเจ้า
แฟนคลับถามหาว่าซั่นแฟนคลับถามหาว่าซั่นคิดฮอดเซียนเหน่ง
เสียดายอยู่แต้มเดียวนึง เลขตัวเดียวนะ 06นี่คิดแต้มเดียว ก็เป็นว่า06ขีดแต้ม
จักไปไสมามื้อสิไปไสมื้อนี้สิไปไส
ไปเฮ็ดงานครับเดี๋ยวรถไปขึ้นเขาจะขี่ย่านไปเฮ็ดงาน
อันยามใดสิว่าง
อีก3 มื้อว่างถึงไม่ได้ไปเฮ็ดงานอีก
บ่อีก3มื้อสิว่าง เป็นตาได้บ่เลขเฮางวดนี้
ได้ พอฝันง่วนฝันคู่มือแล้ว
ฝันคุมื้อบ่
ฝันว่าได้เหรียญบาทแบบเลขที่ศูนย์เดียววะ
บ่ฝันว่า
ว่าเลขงวดเมื่อกี้นี่
งวดนี้มาฟันธงให้คุณผู้ชมเด้อ
ครับผมครับโอเคครับโอเค แต่ว่างว
นี่
ดนี้งวดเมื่อกี้นี่คันผมมาฟันธงน่าจะถือเลย
คนละ
เพราะเลข97ล่างอยู่เสียดายครับ เขียนไว้อยี่เฮียนบอกมันมาบอกนะครับ
นี่แน่โอ้ยมันสวนคนนำหายากคัก
เดี๋ยวมา ว่าคนจะงานวะ
วันนี้แฟน FC สิรอเด้อ